ล่าสุดครับคุณผู้ฟังบังเกอร์ยักษ์บุกบ้านหนองจาน โดยกันจอมพลังและทัพชาวบ้านไทย ส่วนด้านเขมรยังไม่พักส่งโดรน 44 ลำป่วนไทย และผู้ว่าสระแก้วเคาะแล้วแนวทางแก้ปัญหาบ้านหนองจาน ขอมาเริ่มกันที่อัปเดตสถานการณ์จากกองทัพภาคที่ 2 เมื่อวันที่ 6 กันยายน ทางศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ฝ่ายเขมร ยังคงเคลื่อนไหวไม่หยุดหย่อน ที่น่าจับตาคือเขาตรวจเจอโดรนของฝั่งเขมรบินว่อนอยู่ถึง 44 ลำ คือเขมรเขาส่งมาเยอะมากเลยนะครับ และยังมีการปรับปรุงที่มั่นของเขาในบางพื้นที่อีกด้วย
อือหือ เยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ทหารของทั้งสองฝั่งก็ยังคงวางกำลังตรึงกันอยู่ที่แนวที่มั่นของตัวเองนั่นแหละ แต่ฝั่งเรากองทัพไทยเราเนี่ยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามสถานการณ์เลย เพื่อคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของไอ้ฝ่ายตรงข้าม แล้วก็เตรียมพร้อมเต็มที่ ถ้ามันยึกยักมาเมื่อไหร่เราพร้อมตอบโต้ทันที และด้านท่านแม่ทัพภาคที่ 2พลโทบุญสินพาดกลาง พร้อมด้วยรองแม่ทัพภาคที่ 2พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์และคณะทำงาน ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องทหารของเราถึงฐานปฏิบัติการชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารีทั้งน่านจังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์
ค่ะ
ธรรมทัพภาคที่ 2 บอกเลยว่า จากที่ได้ไปเห็นกับตา ทหารของเราทุกนายมีขวัญและกำลังใจดีเยี่ยม พร้อมสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเต็มที่ ท่านยังได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญและก็ความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง รวมถึงกำลังใจจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไปฝากด้วย แล้วก็กำชับให้ทุกนายหมั่นฝึกซ้อมตามแผนอยู่เสมอ ให้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือห้ามประมาทเด็ดขาด ท่านมาทัพภาคที่ 2 เรายังโชว์ฝีมือทำอาหารด้วยตัวเองเลย ทั้งตำส้มตำทอดไข่เจียว แล้วก็นั่งล้อมวงกินข้าวกับกำลังคน ตั้งแต่นายทหารนายสิบไปจนถึงพลทหารในฐานเลย เป็นภาพที่อบอุ่นและเป็นกันเองมากๆ ก็ต้องบอกว่าแม่ทัพเราไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ โชว์ลีลาการทำอาหารซะด้วย แต่ดูเหมือนว่าทอดไข่เจียวไปหน้าตาแกก็ยังเคร่งขรึมเหมือนเดิมนะครับ
ท่านแม่ทัพคนนี้ได้ใจลูกน้องไปเต็มๆเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ แต่ที่น่าเสียดายคือท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้แล้ว หลายคนก็เสียดายอยากให้ท่านอยู่ช่วยชาติบ้านเมืองต่อ แต่ท่านก็บอกว่าแม้จะเกษียณไปแล้ว ก็ยังพร้อมช่วยงานประเทศชาติในส่วนที่ทำได้เสมอ คนที่จะมารับไม้ต่อก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์หรือรองเติง รองแม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบันนี้แหละ ท่านเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่นที่ 26 กับท่านแม่ทัพกุ้งเลย แล้วก็จะได้รับโปรดเกล้าให้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 คนใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไป พร้อมกับได้เลื่อนยศเป็นพลโท
ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องสำคัญพี่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้วกันเลยครับ คือเมื่อวานนี้ที่ 6 กันยายนเนี่ยไม่ได้มีแค่ทหารตำรวจตชดของเรา แต่มีพี่น้องประชาชนคนไทยของเราเนี่ยที่เดินทางมาจากหลายที่หลายแห่งเลย บางคนมาจากพื้นที่ใกล้ๆในจังหวัดสระแก้วเอง บางคนที่ขับรถกันมาไกลจากจังหวัดจันทบุรีก็มี แล้วก็ยังมีจากจังหวัดอื่นๆอีกเพียบเลย พวกเขามารวมตัวกันที่ฝั่งไทย มาสนับสนุนทหารหาญของเราที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
ค่ะ เขามีการมอบสิ่งของอะไรให้ทหารของเราบ้างคะ
โหจัดเต็มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มเย็นๆ อาหารการกินขนมขบเคี้ยวคือเอาไปเยอะมาก เรียกว่าเสบียงเพียบพร้อมเลยทีเดียว มันทำให้ทหารเรามีขวัญกำลังใจดีเยี่ยม นอกจากพี่น้องประชาชนแล้ว คุณกันจอมพลังก็ลงพื้นที่ไปด้วยเหมือนกัน และมอบบังเกอร์ยักษ์ซึ่งมันมีประโยชน์มหาศาลเลย ต้องเข้าใจก่อนว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันตึงเครียด มีการเผชิญหน้ากันอยู่ตลอดเวลา ฝั่งเขมรก็มีการยั่วยุหมู่เรื่อยๆ ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนเราจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด บังเกอร์ยักษ์หรือบังเกอร์เคลื่อนที่ที่กันจอมพลังนำไปมอบให้เนี่ยสามารถใช้เป็นที่หลบภัย ใช้เป็นที่กำบังเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน หรือแม้กระทั่งใช้เป็นจุดสังเกตการณ์ที่ปลอดภัยได้ด้วย
ค่ะ
ข้อดีของมันคือมันเคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถนำไปติดตั้งในจุดที่ล่อแหลม หรือจุดยุทธศาสตร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนนำไปติดตั้งตรงไหนบ้างนั้นขอให้เป็นข้อมูลเฉพาะคนในพื้นที่รู้กันไว้แล้วกัน คุณกันจอมพลังได้เดินสำรวจพื้นที่โดยรอบบริเวณบ้านหนองจาน ไปดูแนวรั้วลวดหนามไปดูจุดที่ทหารเราประจำการอยู่เพื่อให้เห็นสถานการณ์จริงด้วยตัวเอง เขายังได้นำกล้องวงจรปิดหรือ CCTV แบบที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์เนี่ยไปติดตั้งในพื้นที่ด้วย
สุดยอดไปเลยค่ะ
หลังจากที่แลจัดการเรื่องที่บ้านหนองจานเรียบร้อยแล้ว คุณกันได้เดินทางต่อไปยังพื้นที่หนองย่าแก้ว ซึ่งก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดเช่นกัน ซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่ 7 กันยายน ชาวเขมรก็ยังคงมารวมตัวกัน มีการตั้งแคมป์ต่างๆเพิ่มขึ้น และกำนันลียังคงเกณฑ์เด็กเข้าพื้นที่บ้านหนองจานต่อเนื่อง เอาเด็กมาไม่พอยังมีคนพิการมาเพิ่มอีก ก็เรียกได้ว่าเป็นละครฉากใหญ่จริงๆของทางฝั่งเขมรที่ถนัดการแสดงที่ทำให้ฝั่งตัวเองดูน่าสงสารแบบนี้ ผมก็เป็นห่วงพี่ทหารที่อยู่บริเวณนั้นจริง ๆ ก็ขอให้มีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่เขมรยุเย้า เพราะถ้าทหารไทยเราพลาดมีภาพที่ไม่ดีออกไป อาจจะทำให้ฝั่งเขมรเดินเกมรุกเราได้อีก เพราะตอนนี้เขมรก็เริ่มหมดมุกแล้วล่ะครับ เริ่มไม่มีอะไรมาต่อกรกับเราและ เริ่มนำเรื่องเก่าๆเล่นมุกเดิมๆมาโจมตีเรา ซึ่งเราก็รู้ทันหมดแล้ว แต่ถ้าหากเขมรมันล้ำเส้นเกินกว่าเหตุเนี่ยก็ขอให้พี่ๆทหารและเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้น จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลยครับ โดยความชอบธรรมในพื้นที่ของเราตรงนั้นเรามีเต็มที่อยู่แล้ว ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆครับ ในวันเดียวกันนั้นเอง คุณรังสิมันต์โรมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทยได้ลงพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามปัญหานี้ด้วยเช่นกัน คณะของคุณโรมได้เดินทางไปดูพื้นที่จริงบริเวณหลักเขตที่ 46 ซึ่งเป็นจุดพิพาทสำคัญที่บ้านหนองจาน ปัญหานี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันเป็นปัญหาคาราคาซังมานานกว่า 40 ปีแล้ว ปัญหาหลักๆ เลยก็คือ มีกลุ่มคนเขมรจำนวนมาก ได้รุกล้ำเข้ามาสร้างบ้านเรือน และอาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นอธิปไตยของประเทศไทย
ค่ะ
พอได้แค่มาทำมาหากินชั่วคราวแล้วกลับไป
แต่นี่คือการเข้ามาตั้งรกรากสร้างชุมชนกันอย่างเป็นลับเป็นสันเลย มีการสร้างบ้านเรือนถาวร มีการทำเกษตรกรรม เหมือนกับว่าที่ตรงนั้นเป็นแผ่นดินของเขาไปแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ มันคือแผ่นดินไทย 100% ครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาทางกองกำลังบุรพาซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่ในจังหวัดสระแก้ว ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาได้ใช้มาตรการทางกฎหมายในการผลักดันกลุ่มคนเหล่านี้มาโดยตลอด มีการเจรจา มีการแจ้งเตือนและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้พวกเขาย้ายออกจากพื้นที่อธิปไตยของเรา ซึ่งก็ได้ผลในระดับหนึ่ง
ค่ะ
มีชาวเขมรจำนวนไม่น้อยที่ยอมย้ายกลับไป แต่ก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังดื้อดึงอยู่ 170 หลังคาเรือน ไม่ยอมย้ายออกไปง่ายๆ ทางกองกำลังบุรพาก็ยืนยันชัดเจนครับว่าการทวงคืนบ้านหนองจานต้องจบที่รุ่นเรา คือมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้สำเร็จให้ได้
แล้วตอนที่คณะของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยลงพื้นที่ไปดูปฏิกิริยาของชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พิพาทเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้ให้การต้อนรับอะไรเราอยู่แล้ว ตอนที่คณะของคุณโรมลงพื้นที่ไปสำรวจบริเวณแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงที่บ้านหนองจาน ก็มีชาวเขมรออกมาแสดงท่าทีที่ไม่เป็นมิตร มีการตะโกนโห่ร้องกดดันเจ้าหน้าที่ของเรา และหลังจากที่ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์จริงแล้ว คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ที่นำโดยคุณรังสิมันต์โรมก็ได้เข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังสรุปสถานการณ์อย่างเป็นทางการที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว การประชุมครั้งนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว คุณปริญญาโพสัตรองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ รวมถึงตัวแทนจากหน่วยงานอื่นๆ และตัวแทนจากหอการค้าจังหวัดด้วย
ค่ะ
ในประชุมมีการนำเสนอและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใน 5 ประเด็นหลักๆ ที่เป็นหัวใจ ของปัญหาเลย ประเด็นแรกคือเรื่องความตึงเครียดและการปะทะกับประชาชนฝ่ายเขมรก็คือการรับมือกับมวลชนที่ฝั่งเขมรเขาชอบ กีนมากดดันเรา ประเด็นที่ 2 คือเรื่องเอกสารสิทธิ์ของประชาชนในพื้นที่และการรุกล้ำเขตแดน ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้คนไทยเจ้าของที่ดินตัวจริงไม่สามารถเข้าไปทำกินในที่ของตัวเองได้ ประเด็นที่ 3 คือเรื่องการสร้างรั้วตามแนวชายแดนไทยเขมรว่าจะทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพและป้องกันการรุกล้ำได้จริง
ค่ะ
ประเด็นที่ 4 คือการให้การสนับสนุนผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทั้งทหารตำรวจตชดว่าพวกเขายังขาดเหลืออะไรบ้างที่เป็นจำเป็นต่อการปฏิบัติภารกิจ และประเด็นสุดท้ายคือเรื่องผลกระทบต่อการค้าชายแดน และแนวทางในอนาคตเพราะความขัดแย้งแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วจากทั้ง 5 ประเด็นที่หารือกันไปเนี่ยมีข้อสรุปหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่น่าสนใจออกมาบ้างไหมคะ
มีข้อสรุปที่น่าสนใจหลายอย่างเลยครับ ผมจะไล่ไปทีละข้อเลยแล้วกัน ในเรื่องการจัดการกับฝูงชนเขมร ทางตำรวจในพื้นที่เขายืนยันว่ามีอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานในการควบคุมและผลักดันฝูงชนพร้อมอยู่แล้ว ทั้งเครื่องยิงเสียง ทั้งแก๊สน้ำตาต่างๆ standby พร้อม แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือความเสี่ยงที่อาจจะมีการแทรกแซงด้วยปฏิบัติการทางการทหารจากฝั่งเขมรเข้ามาประสู่โรงด้วย ซึ่งมันจะทำให้เจ้าหน้าที่ของเรา ตกอยู่ในอันตรายได้ ประเด็นนี้ทางคณะกรรมาธิการก็รับไป เพื่อที่จะนำไปหารือในระดับนโยบายต่อไป
ค่ะ
ส่วนเรื่องเอกสารสิทธิดินของคนไทยที่ถูกรุกล้ำอันนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และน่าเห็นใจพี่น้องเรามาก คือขั้นตอนการแก้ไขปัญหาในปัจจุบันเนี่ยมันติดขัดตรงที่ต้องรอให้มีการเจรจาเรื่องเขตแดนระหว่างสองประเทศให้เรียบร้อยก่อน และต้องมีการเก็บกู้กับระเบิดในพื้นที่ให้เสร็จสิ้นเสียก่อน ถึงจะสามารถเข้าไปพิสูจน์สิทธิ์ในโฉนดที่ดินได้ ซึ่งกระบวนการพวกนี้มันใช้เวลานานมากทำให้การแก้ปัญหาไม่สามารถทำได้โดยเร็วอย่างที่ควรจะเป็น
แล้วเรื่องการสร้างรั้วกับการสนับสนุนเจ้าหน้าที่ล่ะคะ มีความคืบหน้าอะไรบ้างคะ
สำหรับเรื่องการสร้างรั้วตามแนวชายแดนทางคณะกรรมาธิการก็ได้รับฟังข้อเสนอแนะและข้อจำกัดต่างๆ จากหน่วยงานในพื้นที่ และได้ให้ข้อเสนอที่สำคัญมากว่า แค่การสร้างรั้วกายภาพอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วในยุคนี้ เราจำเป็นต้องนำเทคโนโลยีอื่น ๆ เข้ามาเสริมประสิทธิภาพด้วย เพื่อให้สามารถป้องกันการลักลอบเข้าออกประเทศได้อย่างแท้จริง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับประเด็นที่ 4 คือเรื่องการสนับสนุนผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เลย ทางคณะกรรมาธิการโดยเฉพาะคุณรังสิมันต์โรม ได้ย้ำถึงความสำคัญของการมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ เขาบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดแคลนและจำเป็นเร่งด่วนตอนนี้คือ อุปกรณ์โดรนลาดตระเวน และเครื่องแอนตี้โดรนหรือเครื่องต่อต้านโดรน เพราะอย่างที่บอกไปว่าฝั่งโน้นเขาใช้โดรนสอดแนมเราตลอดเวลา เราก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ทัดเทียมหรือเหนือกว่าเพื่อรับมือ
ดีเลยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีความต้องการอุปกรณ์อื่นๆ เช่น เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว และกล้องวงจรปิดแบบโซลาร์เซลล์เพื่อนำมาช่วยเสริมประสิทธิภาพ และลดความเหนื่อยล้าของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของเรา ซึ่งทางคณะกรรมาธิการก็รับปากว่าจะนำเรื่องนี้ไปผลักดันอย่างเร่งด่วนเลย และในประเด็นสุดท้ายเรื่องผลกระทบด้านการค้าขาย ทางตัวแทนหอการค้าก็ได้สะท้อนความกังวลของผู้ประกอบการและคนในพื้นที่ ที่ยังมองไม่เห็นเลยว่าความขัดแย้งนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่และอย่างไร ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความเชื่อมั่นและบรรยากาศการค้าชายแดนโดยตรง
จริงค่ะ
นอกจากนี้ทางคณะกรรมาธิการยังได้ให้ข้อคิดเห็นอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนที่มันมีความทับซ้อนกันอยู่ระหว่างหลายหน่วยงาน ทั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม หน่วยงานความมั่นคง และภาคเอกชน ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการบูรณาการและวางแนวทางปฏิบัติใหม่ร่วมกัน เพื่อให้การจัดการพื้นที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งในเรื่องการเข้าถึงพื้นที่การเข้าถึงไฟฟ้า หรือการทำถนนเข้าไปยังพื้นที่เฝ้าระวังต่างๆ จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ยังคงตึงเครียด และต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด การในขณะเดียวกันเราก็เห็นถึงความสามัคคีของคนไทย น้ำใจที่หลั่งไหลไปสู่เจ้าหน้าที่ และความพยายามของทุกภาคส่วนที่จะปกป้องอธิปไตย และหาทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราสองคนเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดีครับ